ปาดโถ โถ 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 โอ้โถ โอ้โถ ปาด เยี่ยม วู้ สุดยอด แน่นอนเลยครับ โอ้ย เอา ดัน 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 โอ้ โถ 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 บ่แม่นแมวเล่นหินนะครับนี่ อันนี้อีเขียวเล่นหินครับ ปาดโถ งัดแตกปุ๊ เอ้ย โอ้ สุดยอด แรงคักครับผม เอ้ เคลียร์บ่อครับ เคลียร์บ่อมื้อนี้ เคลียร์บ่อแล้วครับ มื้อนี้ โอ้ย พี่น้อง ลูกรังยังเหลือหลายเลยนะครับ สุดยอดเลย พุ้น เบิ่ง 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 ปาด โพดโพ บักโม่ บักแตงนะครับ พุ้นนะ โอ้ สิเฮ็ดจั่งใด สิเอาขึ้นบ่อาจารย์ เอามาเบิ่งกันเลยท่าน เพิ่นสิเอาขึ้นได้บ่ ขึ้นได้บ่น้อ โอ้ เคลียร์ไฟแตกแบบๆ เลย เฮ้ย เอา ดัน เฮ้ย โอ้ สุดยอดเลย โอ้ พูด พูด เออ ฟงใส่กระจกเจ้าของซะล่ะ <laughs> เยี่ยม เด็ดคัก เอามาเบิ่งกันเลยครับ มารีวิวเจ้า JO7 เนาะครับ เจ็ดซี่ เจ็ดซี่ เจ็ดซี่เทอร์โบ อุ้ย ห่วย เฮ็ดจั่งใดก็เดียวนี่ มันเป็นจั่งใด ฮะ โอ้ย เครื่องแน่นดีครับ เต็มคัสซีเลยครับ แม่นสาว 18 อุ้ย ของแท้ครับ นี่รถทีมงานเฮา นี่เฒ่าแก่เพิ่นครับ กำลังเช็ค เออ เอา โอ้ สิงัดหัวบ่ ปาดโธ่ ปาดเด็ด โหดแท้ โอ้ ดึงเปิดเอาเลยว่าซั่น <laughs> เอ้ รีวิวครับ เทอร์โบ นี่ AR ครับ 40 จวดครับ AR 70 ว่าซั่น ท้าย 40 ครับ ท้าย 40 โอ้ย แรงขนาดเลยนี่เนาะ แล่นเป็นแล่นไล่บ่ทันเนาะครับ ตัวนี้เฟือง 11 41 ว่าซั่น แม่นบ่อาจารย์ โอ้ 11 40 โอ้ 1.9 เทอร์โบพุ้นได้ครับ ธรรมดาเลย โอ้ <laughs> ของแท้เลย นี่ตัวนี้ก็แรงคือกันนะครับ นี่สิงห์ไฮเทคนี่ครับ ถึงสิเป็นแค่ 165 แต่ว่าก็บ้าพลังขนาดนั้นนะ เอ้ 175 ครับ คันนี้แฮงกว่าหมู่ครับ คันนี้ คันนี้อัน 220 เลยครับ คันนี้ ลบออก 100 เนาะครับเนาะ เหลือ 120 <laughs> แรง แรง แรงคัน ปาดโธ่ ยาง มันแต่พร้อมรถพุ้นบ่นี่ ยางเพิ่นนี่ โอ้ย เห็นว่าจังสีแล่นมือละ100กว่ากิโลพุ่นได้ครับนี่ ไปกลับ16เที่ยว16โล ได้มือละ10เที่ยวโอ้โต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 โพดโพดโพด เฮ้ยรีวิวทีมงานเนาะครับเนาะ เนี่ยก็มาเบิ่งพระเอกของงานเฮาเนาะครับ อาจารย์ผ้าเพิ่นได้ ทำการเคลียร์บ่อเพิ่น ว่า เคลียร์บ่อให้ลูกค้านะครับ เจ้าของที่นะ เพิ่นสิงัดหินบ่ ไปเดี๋ยวพาลงไปเบิ่งข้างล่างเนาะครับเนาะ อุ้ยหิน เอาเมื่อจากรถซะบ่ว่าพุ่นน่ะ เบิ่งพามาเบิ่งไกลๆพี่น้อง มาโพดมาโพดแท้หิน อุ้ยพุ่น ลึกมากครับบ่อ เลิกอีหลีท่วมหัวผมเลย ท่วมหัวยืนมือเลยครับ เอ้ย โพดโพดพุ่นมันยังมอนเบิดได้ครับพุ่น พี่น้องเอ้ย มาโพดแท้ เออ พาเบิ่งเนาะครับ สิเฮ็ดไปทิศทางใดเนาะครับ โอ้มีน้ำพร้อม น้ำออกบ่อพร้อมพี่น้อง โอ้อันนี้เพิ่นขุดไว้อาบเนาะเพิ่นว่า บ่อน้ำขุดไว้อาบว่าซั่น อี เจ๋งโอ้ยพูนน่ะ อุ้ยหินนะฮะ พูนน่ะ บริหารงานโดยเจ้า Kobelco SK 140เนาะครับซูเปอร์นะครับ ตัวนี้ สุดจัดประหลัดบอกเพิ่นว่าคล่องแคล่วว่องไวเนาะครับ ตัวนี้ โอ้ยสิสามหินแตกพวกผู้ใดว่าโกเบบ่แห้งมันแม่นบ่ พูดแน่คืออยู่บาดนี้ <laughs> อุ้ยบ่อหินพี่น้อง โพดโพบักโม่บักแตงเลยครับ ถ้าเลาะชมเนาะครับฝั่งนี้ก็ยังเหลือนะครับไปบุญไปหาไถบุญเนาะ หิน โถโถ โอ้ยตัวนี้เป็นหิน ครับ ถามมีทุนเนาะซื้อบ่อเพิ่นไว้เนาะโอ้ ท่าทางเลย โอ้ย หินแน่นขนาดพี่น้อง น่าจะเป็นเขาเอิ้นเนี้ยก็แม่ลัง ในจุดนี้เนาะครับบ่แม่นหินดานเด้เป็นแม่ลัง นี่แต่แม่ลังโดยตรงเลยครับตัวนี้ โอ้ยจังไดจังให้ง่ายแท้อาจารย์ ง่ายๆไปขึ้นไปรีวิวรถ คือเก่า อย่า พี่น้องเอ้ยผู้ โอ้ย โพดโพดโพนะ อ๋อ เพิ่นก็ได้ทำการเช็ครถเนาะครับ ของผมเดี๋ยวถ่ายคลิปแล้วจั่งสิเช็ค บ่ทันได้แล่นงานมื้อนี้ แล่นก็สิเป็นช่วงบ่ายเนาะครับ มาเบิ่งแมคโครเพิ่นเคลียร์บ่อ เฮ้ย สุดยอดเลย มาโถ นี่พี่น้อง เจ้า SK 140 เนาะครับ เคลียร์บ่อ เฮ้ย บ่อลูกรังครับ เคลียร์ไว้ก่อนครับ เดี๋ยวกลับเข้ามาเอาอีกเนาะครับเนาะ นี่ สุดยอดเลย จวดคักรถคันนี้ คล่องแคล่วว่องไว ยกแขนโซ่ ยกแขนโซ่ อ้าว สำหรับคลิปนี้ก็ขอฝากไว้เพียงส่ำนี้ก่อนเนาะครับเนาะ รีวิวบรรยากาศให้เบิ่งรอบๆ ครับผม ขอบคุณที่รับชมคลิป ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ